เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปาสปอยเช่นเคย คือวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Solo Leveling ภาค 2 ตอนที่ 13 นะฮะ ส่วนใครที่อยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถหาดูได้ทั้ง Netflix เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ของพวกเราด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มในเรื่องกันเลย Let's go ซองจินอูก็ได้บอกให้พ่อหนุ่ม rank A ที่เป็นตากล้องเนี่ยให้หยุดถ่ายไว้ก่อน ทุกคนเนี่ยก็ได้งงกันไปหมดเลยล่ะครับว่าซองจินอูน่ะกำลังจะทำอะไร แล้วประธานแบ็กเนี่ยก็ถามไปละฮะนี่คุณน่ะจะทำอะไรกันแน่ แล้วซองจินอูก็บอกประธานแบ็กไปช่วยเงียบหน่อยได้หรือเปล่าพวกเราไม่เหลือเวลาแล้ว จากนั้นพี่แกก็เดินไปสกัดเงาของบยองกูล่ะครับและภาพก็ถูกตัดมาข้างนอก dungeon พวก hunter จากญี่ปุ่นที่เหลืออยู่ ก็กำลังจะเข้าไปทำตามแผนที่ถูกสั่งมาล่ะครับแต่พี่หัวเหลืองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพี่แกจะใจเสียไปแล้วบ้าน่ะจะให้เรากลับไปยังเกาะที่มีสัตว์ประหลาดแบบนั้นอีกเนี่ยนะเพราะพวกนายยังไม่เห็นก็เลยพูดได้ไง คุณโกโตถูกมันจัดการอย่างง่ายดายแล้วจากนั้นพี่ผมยาวเนี่ยก็พูดขึ้นตัวพันใหม่ตัวนั้นน่ะถูกจัดการไปแล้วล่ะเห็นว่า hunter จากฝั่งเกาหลีเป็นคนจัดการ ยังจะบอกว่าเข้าไปไม่ได้อีกหรือเปล่าพอพี่แกพูดจบภาพก็ตัดกลับมาที่พวกพระเอกล่ะครับพอทุกคนเห็นพลังของพระเอกเนี่ยพี่ฟูเนี่ยก็พูดขึ้นมาเป็นคนแรกเลยล่ะฮะการชุบชีวิตคนตายอย่างนั้นหรอมันไม่ใช่เวทอัญเชิญธรรมดาสินะพระเอกก็บอกไปผมน่ะได้ยินเสียงของบยองกูเขาน่ะต้องการให้ผมใช้พลังของเขาเพื่อที่จะรักษา hunter ชาแฮอินและหลังจากนั้นเงาของบยองกูก็ไปรักษาเมียหลวงของพระเอกล่ะครับโดยที่ซองจินอูยังไม่ได้ออกคำสั่งเลย แล้วซองจินอูเนี่ยก็พูดขึ้น ผมน่ะอยากรู้เลยว่าตอนที่เขายังอยู่เขาน่ะจะเป็นคนยังไง รักษา hunter ชาแฮอินทันทีโดยที่ผมยังไม่ได้สั่งอะไรเลย คงเป็นคนที่อบอุ่นสินะครับและประธานแบ็กเนี่ยก็พูดกับซองจินอูล่ะครับ hunter ซองถ้าหลังจากนี้คุณยังต่อสู้ในฐานะ hunter ต่อไป พลังของบยองกูคงจะเป็นกำลังรบที่สำคัญ แต่ว่าหมอนั่นน่ะบอกกับผมอยู่ตลอดว่าไม่อยากต่อสู้แล้ว พร้อมกับเดินไปจับไหล่ของพระเอกล่ะครับผมน่ะไม่อยากให้เขาต้องกลับไปยืนอยู่ในสนามรบอีกแล้ว แล้วซองจินอูก็ตอบกลับมันไปเหมือนตอนเลดเกตเลยนะครับที่คุณมาจับไหล่ของผมแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้น่ะไม่ได้เป็นคำสั่งเหมือนตอนนั้น แต่เป็นคำขอร้องที่จริงจังพระเอกก็ไม่คิดที่จะใช้พลังของบยองกูอยู่แล้วล่ะครับพร้อมกับเดินไปยกเลิกการสกัดเงาประธานแบ็กก็ได้ขอบคุณซองจินอูจากก้นบึ้งของหัวใจล่ะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่ประธานสมาคม hunter จากญี่ปุ่นที่แกก็หัวร้อนเอามากๆที่เห็นซองจินอูอยู่บนเกาะนั้นทั้งๆที่ไม่ได้ไปเกาะเซจูตั้งแต่แรกหมอนั่นน่ะมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง หมายความว่ายังไงกันทั้งๆที่ hunter rank S จากญี่ปุ่นตายไปตั้ง7คนแท้ๆจากนั้นพี่แกเนี่ยก็สั่งให้ hunter ที่เหลืออยู่ให้ถอยทัพกันแล้วล่ะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่นอก dungeon พวกมดที่เหลืออยู่ก็ออกอาละวาดตามสัญชาตญาณของ monster เพราะว่าตอนนี้พวกมันน่ะไม่มีราชินีคอยบงการแล้วพวก hunter rank A ที่คอยสนับสนุนอยู่บนเรือ ก็ต่างพากันสกัดไม่ให้พวกมันเนี่ยเข้าเมืองใหญ่ล่ะครับส่วนพวกประธานแบงค์เองที่ออกมาแล้วก็พากันรีบหนีขึ้นฮอพวกเราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่จะโดนปิดเส้นทางพอทุกคนมาถึงฮอแล้วประธานชวีก็รีบสั่งให้ออกเครื่องได้พ่อหนุ่มที่เป็น mage เนี่ยก็ถามไปแล้ว hunter ซองล่ะครับเห็นว่าหมอนั่นน่ะขออยู่ที่นี่เพื่อกำจัดไข่ที่เหลืออยู่แล้วนะเพราะต่อให้พวกเราอยู่ต่อไปก็เป็นได้แค่ตัวถ่วงของเขาเท่านั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกที่แกก็ไล่เผาไข่ที่ยังไม่ฟักไปทั่ว dungeon เลยล่ะครับแล้วระบบก็แจ้งเตือนขึ้นใช่แล้วล่ะฮะเลเวลของพี่แกก็ up รัวๆเลย การที่ได้รับค่าประสบการณ์จากไข่ที่ยังไม่ฟักออกมาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีเกินคาดเลยแฮะ แล้วจากนั้นซองจินอูก็เอาดาบที่ได้มาจากราชาปีศาจบาลันออกมา ดาบสายฟ้าเล่มนี้แค่ตวัดดาบเพียงครั้งเดียว ก็สามารถจัดการพวกมดที่อยู่ตรงหน้าได้ในพริบตา ดาบเล่มนี้น่ะถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้ฝุ่นจับคงเสียดายน่าดูเลยแฮะ จากนั้นซองจินอูก็สั่งให้พวกเงาจัดการพวกมดกับไข่ที่อยู่ในถ้ำให้หมด แล้วระบบก็แจ้งเตือนขึ้นอีกครั้ง ใช่แล้วนะตอนนี้เลเวลของพี่แกเนี่ยก็ถึง 100 แล้วล่ะครับ เลเวล 100 ก็มาพร้อมกับค่า status ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล จากนั้นซองจินอูเนี่ยก็เดินไปที่ศพของราชามด ถึงเจ้านี่จะตายแล้วแต่ก็ยังปล่อยออร่าออกมาอยู่เรื่อยๆเลยแฮะ จากนั้นพี่แกเนี่ยก็พูดขึ้นจงตื่น ในเสี้ยววิที่ซองจินอูกำลังสกัดเงาพี่แกก็สัมผัสถึงความมืดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เอ๊ะความมืดนี้มันอะไรกันน่ะ เป็นความมืดที่ไม่รู้สึกอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นระหว่างสกัดเงากันเนี่ย แล้วจากนั้นก็มีไข่ขนาดใหญ่โผล่ออกมา พอฟักออกก็กลายเป็นเงาของราชามดเลยแหละครับ ไอเราน่ะก็นึกว่าจะล้มเหลวซะอีกแฮะ จากนั้นซองจินอูก็รีบไปจัดการพวกมดที่เหลืออยู่ แล้วเงาของมดตัวนี้ก็พูดขึ้นท่านราชา ซองจินอูเนี่ยก็ตกใจมากๆล่ะครับที่เงาตัวนี้สามารถพูดได้ พวกเงาตัวอื่นพูดไม่ได้แท้ๆทำไมมีแต่หมอนี่ที่พูดได้ล่ะ แล้วเงาของราชามดก็บอกกับซองจินอูไป ท่านราชาได้โปรดตั้งชื่อให้ข้าด้วย ระดับของเงาตัวนี้ก็อยู่ระดับขุนพลเลยล่ะครับ ซึ่งเป็นเงาที่อยู่จุดสูงสุดของซองจินอูในตอนนี้ ที่แกพูดได้ก็คงเป็นความต่างชั้นของระดับสินะ พระเอกก็บอกไป นายน่ะจะมารับใช้ฉันจริงๆหรอ เพราะฉันน่ะเป็นคนฆ่านายนะ ข้าน่ะไม่ได้ตาย ข้าแค่เกิดใหม่ด้วยพลังของราชาขอรับ ตอนนี้ข้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ข้าจะรับใช้ท่านไปตราบชั่วนิรันดร์ได้โปรดมอบชื่อให้ข้าด้วย แล้วซองจินอูก็ตั้งชื่อให้กับมันล่ะครับ ชื่อของนายน่ะคือเบลุ แล้วจากนั้นซองจินอูก็หันไปสกัดเงาพวกมดที่นอนตายกันละนาว จงตื่น แล้วภาพก็ตัดมาที่หน่วยป้องกันสุดท้าย ก่อนที่จะถึงแผ่นดินใหญ่ พวกเราคือเส้นแนวรับสุดท้ายห้ามให้พวกมันเข้าใกล้เมืองใหญ่เด็ดขาด ส่วนทางกองเรือเองก็สกัดอย่างเต็มกำลังล่ะครับ เบลุก็บอกกับซองจินอูไป เมื่อพวกมดจำนวนนับล้าน ไม่มีราชินีคอยบงการ พวกมันก็จะออกอาละวาดตามสัญชาตญาณของ monster แล้วซองจินอูก็สั่งให้เบลุไปลดจำนวนพวกมดที่เหลืออยู่ เอาล่ะถึงศัตรูจะแข็งแกร่ง แต่ถ้ากำจัดได้ทีละตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว ในระหว่างที่ลุงคนนี้กำลังพูดอยู่ ก็มีมดตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาโจมตีแกแหละครับ แต่ในเสี้ยววิมดตัวนั้นก็ถูกจัดการไป เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ใช่แล้วล่ะครับ ก็เป็นฝีมือของเบลูนั่นเอง แม่สาว healer ที่เป็นคนในปาร์ตี้เก่าของพระเอกก็รับรู้ได้ทันทีว่าเป็นพลังของซองจินอูล่ะครับ ภาพก็ตัดมาที่พวกประธานแบ็คที่กำลังฝ่าดงมดจำนวนมากจำนวนมันจะเยอะอะไรขนาดนี้ พวกเราน่ะในตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ น่าหงุดหงิดชะมัด พออยู่บนอากาศแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย จากนั้นโล่ที่กางให้ฮอก็แตกออก ทุกคนก็ชิบหายแล้วไง นี่มันซวยของจริงเลยนี่หว่าฝูงมดนับหมื่นก็กำลังจะพุ่งชนเข้ากับเฮลิคอปเตอร์แล้วครับ แล้วในเสี้ยววิก็มีคมดาบสายฟ้าเข้ามาปะทะกับฝูงมด แล้วพลังนี้ก็เป็นพลังของซองจินอูนั่นเอง จากนั้นประธานแบ็กเนี่ยก็พูดขึ้น สุดท้ายแล้วเราก็ได้เขาช่วยเอาไว้จนถึงที่สุดสินะ เท่านี้ก็ออกไปกันได้แล้วสินะ หลังจากนั้นพวกมดที่หนีออกจากเกาะก็ถูกจัดการไปมากกว่าครึ่ง โดยน้ำมือของเหล่า hunter จำนวนมากทำให้สามารถยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินใหญ่ได้สำเร็จ เหล่า hunter rank S ของประเทศก็สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนเมียหลวงของพระเอกก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ถึงจะเป็นการต่อสู้ที่มีการสูญเสียมากมาย แต่เราก็สามารถป้องกันภัยคุกคามได้ ก่อนที่มันจะแพร่กระจายไปนอกเกาะ และแล้วการ raid เกาะเชจูครั้งที่ 4 ก็ได้ปิดฉากลงด้วยชัยชนะของพวกเรา แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายฝั่งทางเข้าของประเทศจีน พี่ชายคนนี้ก็เป็นวีรบุรุษของประเทศจีนแหละครับ พวกมดมาแล้วแฮะ ยังไงก็ต้องขอขยับร่างกายสักหน่อยละนะ ฉันจะทำให้จมลงทะเลโดยไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย ในการตวัดดาบแค่ครั้งเดียวของพี่แกเนี่ยก็ทำให้พวกมดตายกระนาวเลยล่ะครับแรงในการโจมตีก็เกิดระเบิดขึ้นเป็นวงกว้างพอจัดการได้พี่แกเนี่ยก็พูดขึ้นถ้าไม่ใช่มดพวกนี้แต่เป็นไอ้มดดำตัวนั้นล่ะก็เราคงรู้สึกสนุกกว่านี้แล้วแท้ๆน่าเสียดายจริงๆคำพูดเก่งซะด้วยเดี๋ยวปากจะพาซวยเอานะไอ้หนุ่มพี่หลิวแกก็มีความมั่นใจเอามากๆก็สมกับเป็นฮันเตอร์ระดับชาติอยู่หรอกทุกคนคิดว่าถ้าพี่แกได้ไปใส่กับราชามดมันจะไหวหรือเปล่าแต่ผมว่ามีหวังมันโดนเซตหยอกกลับมาแน่โกโตริวจิก่อนที่มันจะถูกจัดการมันก็พูดแบบนี้แหละกูเห็นหัวหลุดทุกรายหลายวันต่อมาหลัง raid เกาะเชจูครั้งที่4ก็มีการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อรำลึกผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ซองจินอูก็เข้าไปร่วมไว้อาลัยด้วยแหละครับส่วนในข่าวก็มีคนมาคอมเมนต์ต่างๆนานาหลายคนก็ถึงกับพูดว่าถ้าไม่มีฮันเตอร์ซองการ raid ในครั้งนี้คงไม่ประสบความสำเร็จบางส่วนก็ยกย่องให้เขาเป็นวีรบุรุษของประเทศแต่ก็มีพวกเกรียนคีย์บอร์ดบางกลุ่มล่ะครับที่ไม่ค่อยชอบการกระทำของพระเอกโดยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าซองจินอูเข้าร่วมตั้งแต่แรกคงไม่มีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเกิดขึ้นเกรียนคีย์บอร์ดพวกนี้ก็ทำให้พระเอกเนี่ยถึงกับงอมไปเลยล่ะครับประธานแบ็กก็บอกกับพระเอกไปคุณน่ะยืดอกเอาไว้เถอะไม่ว่าคนทั่วโลกจะพูดยังไงแต่คนที่หยุดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ก็ยังเป็นคุณอยู่ดีพอพระเอกเดินกลับมาเนี่ยทางด้านของเมียหลวงเองก็มีมองพระเอกอยู่ตลอดล่ะครับแล้วจากนั้นประธานโกก็ได้เรียกพระเอกเข้าไปคุยในฐานะตัวแทนสมาคมฮันเตอร์ผมต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งพระเอกก็บอกไปไม่หรอกครับถ้าผมไปไวกว่านี้พวกเราน่ะคงไม่ต้องเสียฮันเตอร์บยองกูไปผมขออธิบายตรงนี้ไว้หน่อยนะครับเหตุผลที่พระเอกเข้าไปช่วยในตอนนั้นไม่ได้ก็เพราะพระเอกไม่ได้เอาเงาฝากไว้ในตัวของมยองกูคำสั่งที่พระเอกมันให้ไว้กับเงาพวกนั้นก็คือให้ออกมาในตอนที่เป็นอันตรายถึงชีวิตประธานโกเนี่ยก็พูดขึ้นไม่หรอกไม่หรอกเพราะมีคุณอยู่พวกเราถึงสามารถช่วยชีวิตฮันเตอร์อีก5คนได้จากนั้นประธานโกเนี่ยก็ถามต่อหลังจากนี้คุณจะใช้พลังที่มีอยู่ทำอะไรต่อยังไงซะทั่วโลกที่เห็นพลังของคุณแล้วก็ต้องเข้ามาติดต่ออย่างมากมายพระเอกก็ตอบกลับไปนะฮะผมน่ะกำลังมีความคิดที่อยากจะสร้างกิลด์เป็นของตัวเองครับแล้ววันต่อมาทางสมาคมก็ส่งฮันเตอร์หน่วยเก็บซากมาสำรวจเกาะเชจูแล้วพวกเขาก็เลยพบกับ2คนนี้แหละครับพักเดียวพวกมันเนี่ยก็ตายกันหมดจากนั้น2คนนี้ก็พูดกันแหละครับเป็นพลังของหมอนั่นไม่ผิดแน่ฉันน่ะไม่คิดเลยว่าคนแบบนั้นน่ะจะเข้ามาช่วยมนุษย์ใช่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่หมอนั่นทำพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้สินะแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เปิด gate เอาล่ะพวกเราน่ะกลับกันเถอะพอพวกมันเข้าไปใน gate ก็มีคนที่กำลังแอบดูพวกมันอยู่ใช่แล้วคนนี้ก็คือพ่อของพระเอกนั่นเองผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับสองคนนี้ก็คือพวกจักรพรรดิคนอื่นคนที่พวกมันพูดถึงก็หมายถึงจักรพรรดิเงานะครับก็คือจักรพรรดิเงาคนแรกที่มอบพลังนี้ให้กับพระเอกนั่นเองพระเอกก็เป็นรุ่น2ที่ได้รับการสืบทอดมานะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่ซองจินอูที่กำลังอยู่ในรถระหว่างทางกลับมาจากการไว้อาลัยจินโฮเนี่ยก็ได้โทรมาคุยกับซองจินอูนะครับพระเอกก็บอกไปได้รับการอนุญาตจากประธานโกแล้วเรื่องสร้างกิลด์น่ะจริงเหรอครับอย่างนั้นน่ะเราต้องรีบหาสำนักงานแล้วสินะแล้วจากนั้นก็มีเสียงแทรกออกมาจากโทรศัพท์ทุกคนยังจำเธอคนนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับเธอเนี่ยก็เป็นเพื่อนของจินอาที่เป็นน้องสาวของพระเอกนั่นเองนี่จินอูจ้างฉันเข้ากิลด์ด้วยสิแล้วจากนั้นก็มีสายซ้อนเข้ามาจินอูเนี่ยก็ชิงวางสายไปก่อนเลยแหละครับสายที่โทรเข้ามาก็เป็นสายจากประธานโกนั่นเองประธานโกก็บอกถึงเหตุผลที่รถติดใช่แล้วก็มี gate rank B เกิดขึ้นอยู่ระหว่างทางข้างหน้าฮันเตอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็เป็นพระเอกแหละครับประธานโกก็ได้วานให้พระเอกเนี่ยไปจัดการ gate นี้ซะเลยพอพระเอกไปถึงเนี่ยพี่แกก็ไม่ลังเลที่จะเข้า gate ไปคนเดียวเลยล่ะครับ gate ใน rank B ในตอนนี้ก็เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นให้พระเอกเข้าไปเดินแหละนะพอซองจินอูเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ gate rank B ก็กลายเป็น red gate ทั้งนั้น red gate ใน rank B ก็เทียบเท่ากับ gate rank A เลยเดี๋ยวนะนี่มัน red gate ชัดๆเลยนี่นะ อุบัติเหตุต่อเนื่องเลยแฮะ ทางออกก็ถูกปิดด้วย รู้งี้บอกแม่ไว้ก่อนแฮะว่าจะกลับบ้านช้านิดหน่อย จากนั้นซองจินอูก็ได้เรียกเงาออกมาทุกตัวเลยล่ะครับ คือพี่แกต้องรีบกลับบ้านก็เลยต้องจัดการให้ไวหน่อย แล้วภาพก็ตัดมาที่ฮันเตอร์ชาเฮอินล่ะครับ เธอเนี่ยก็บอกกับประธานชวีไป raid ในครั้งนี้ทำให้ฉันตระหนักอะไรได้บางอย่าง ฉันน่ะมันยังอ่อนหัดเกินไป ในสถานการณ์นั้นฉันเป็นได้แค่คนที่ต้องถูกคนอื่นช่วย แต่ว่าเขาคนนั้นกลับต่างออกไป ฉันน่ะอยากไล่ตามเขาให้ทัน ฉันน่ะอยากยืนเคียงข้างผัวของฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่มีนะครับผมเติมเอง เพื่อการนั้นแล้วฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ Red Gate ซองจินอูก็ให้ทหารเงาเนี่ยไล่อาละวาดไปทั่วทั้ง Red Gate เลยแหละครับ การที่ฮันเตอร์เข้าไปอยู่ใน gate ก็เหมือนปลาเล็กกินปลาใหญ่ ถ้าไม่ล่าเราก็จะถูกล่า ในโลกนี้ยังมีคนที่แข็งแกร่งอีกมากมายที่พร้อมจะล่าพวก monster เพียงแป๊บเดียว monster ก็ตายกันทั้ง gate แล้วจากนั้นซองจินอูก็พูดขึ้น เอาล่ะใครจะมาเป็นเหยื่อคนต่อไปของฉันกันนะ แล้วก็ตัดจบภาค 2 ไปเอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครที่อยากดูต่อภาค 3 เนี่ยก็ต้องรอกันยาวๆเลยล่ะครับ ทิ้งความสนุกกันไว้แค่นี้ก่อน ถ้าใครที่ชอบผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน bye